ถุง20 บาท อันนี้เขาเรียกอะไรซาลาเปานะครับ
ใส่นมค่ะ
อะไรนะ
ซาลาเปาใส่นม
ซาลาเปาใส่นม เรามีปาท่องโก๋แล้วไหม
ตัวนี้
อ๋อเอาปาท่องโก๋ดา
เอาเท่าไรคะตัวละ 2 บาท
ขาย ตัวละ10 บาท
สอง
สองตัวสิ
ตัวละ2 บาท
ตัว2 บาท เอาห้าตัว10 บาทพอ อันนี้เป็นซาลาเปานะเป็นใส่แบบนี้ใช่ไหม
มีใส่สังขยาใบเตยแล้วก็ใส่นม
อ๋อเอาสังขยาใบเตยเลยครับครับ อันนี้ไม่ใส่ น้ำตาลนะ
ค่ะ
ไม่ใส่อะไรเลยครับ ครับขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ใบเตยนะครับอยู่ตลาดโนนสูงวันนี้วันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมครับ ก็ถุงตัวตกถุงเท่าไหร่นะ
ปาท่องโก๋อันนี้20
ตัวสี่อันนี้ 20บาทเนาะ
แล้วก็อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่นมใช่ไหม
ใส่นมแล้วค่ะ
5 บาท
อันนี้เนี่ย
นม
แล้วก็น้ำเต้าหู้ไม่ใส่เครื่อง สองถุง
กินทุกวันไหมครับ
ค่ะ
กินทุกวันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่กินทุกวัน <laughs> อ๋อ
อันนี้ซื้อไปให้คุณยาย
ครับครับวันนี้มาซื้อมาหาครับ
มาทุกวัน
ร้านอยู่หลังตลาดโนนสูงครับด้านหลังครับ โอเคครับผม สบาทครับรวม
40 บาทค่ะ
40 บาท อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่เลย
ถุงละ5 บาท
5 บาทครับ แม่ค้าชื่ออะไรเนาะ
แล้ว
<laughs> อายไง
ก็จะไปลงเพจนะก็ไปติดตามเพจคนโนนสูง <laughs>
<laughs> ครับมาซื้อมาหาครับอยู่หลัง โนนสูงเองครับหลังตลาดโนนสูงขอบคุณครับสวัสดีครับร่ำรวยครับ